สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Mister Riddell วันนี้ผมจะมาลองอ่านแล้วก็แปลให้ฟังแล้วกันนะฮะว่า มันมีอะไรอัพบ้าง เพราะว่ามีคนถามมาหาผมว่าแบบพี่ผมอ่านไม่ออกเลย แปลให้หน่อยได้ไหมแล้วคือแบบดูแม่งยาวขนาดนี้ผมจะไปพิมพ์แปลผมก็ยังไงยังไงอยู่นะ ผมก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้นผมทำคลิปเลยแล้วกัน ซึ่งตามชื่อสกิลต่างๆ เดี๋ยวก็ใครที่เล่นสายนี้ก็ไปหาเอาเองนะครับว่าเป็นสกิลไหน ผมแค่อาจจะอ่านและอธิบายให้ฟังเล็กน้อย โอเคนะ ก็มาเริ่มกันที่สายแรกเลยแล้วกัน BladeDancer เขาบอกว่าสกิล Flora จะ cooldown ลดลง เก้า วินาทีเป็น หก วินาที แล้วก็เพิ่มไอ self damage decrease by สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเราจะได้รับ damage น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที ในระหว่างที่ใช้สกิล แล้วก็ book effect ของสกิลเนี้ย แต่ทวีปไหนผมไม่รู้นะ Twice the Sword Twice the Fun แต่ก็จากที่ดูดูมาแล้วก็คือสกิล cooldown เร็วขึ้น โดน damage น้อยลง อันนี้น่าจะเป็นได้ลดลด cooldown มากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ลองไปดูกันเอาเอง แล้วก็สกิลต่อไปเป็น Violet Cross ก็คือสกิลถ้านึกง่ายๆก็เป็นผ่าแล้วกันนะ ผ่าพื้นเป็นเหมือนคล้ายๆสกิลของ Expert Bash ของ Warrior อะจะเป็นในแผ่นดินแยกผ่าตรงกลางไป มันบอกไว้ว่าสกิล cooldown ลดลงไปอีก ห้า วินาทีจาก สามสิบ เป็น ยี่สิบห้า วินาที แล้วก็เพิ่มระยะความไกลไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ โอ้โห combo เพิ่มขึ้นเหรอเฮ้ย สกิลนี้แรงอยู่แล้วนะ ถ้ามีจำนวน combo เพิ่มขึ้นนี่คือแรงยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ก็สกิลต่อไปเป็นสกิล Death Fall อันนี้เปลี่ยนจาก หกสิบ วินาทีเป็น สี่สิบห้า วินาที เฮ้ย เร็วนะเนี่ย แล้วก็ระยะความไกลเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ combo เพิ่ม Blade Dance นี่เป็นตัวอะไรที่ปรับแล้วมันคือจะโหดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม มันปรับมา สาม รอบแล้วนะ อันนี้เป็น Blood Sacrifice Dance สกิลนี้นะ buff โจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์จากของเดิม โอเค อันนี้ผมไม่รู้ว่า buff เดิมมันเพิ่มอะไรบ้าง อ่ะ ต่อไปเป็น Dragon Dance Dragon Dance ก็คงเป็นสกิลหมุนๆ น่าจะใช่อ่ะไม่ไม่แน่ใจ คือใครใครที่เล่นสายนี้ก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้ หรือก็มีลิงก์วิดีโอดีๆ แนะนำเป็นสกิลก็บอกผมได้เหมือนกัน แปะลิงก์ไปเลย สกิล Dragon Dance จะเพิ่มระยะขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้อันนี้เยอะนะเนี่ย แล้วก็ and a coefficient skill attack effect increase by สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ๋อโจมตีเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจมันคืออะไรนะ แต่ว่ารู้แค่ว่าเพิ่มโจมตีขึ้นไปอีก น่าจะเป็นตามขั้น อันนี้สูงสุดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สกิล Flash หรือ Fierce Lash ผมอ่านไม่ออกตรงนี้ ก็คือสกิล Lash แล้วกันนะ ได้จำนวน combo เพิ่มขึ้น คือจำนวนฮิตจะเพิ่มขึ้น ได้ความแรงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Back Load อ่า Back Load ก็คงเป็นสกิลที่คนรู้จักกันทั่วไป ก็คือสกิลเตะที่ตกจากติมอะนะจำนวน combo เพิ่มขึ้น มึงยังจะเพิ่มอีกเหรอแรงอยู่แล้วนะแล้วก็ อื้อหือได้ความแรงเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยมันอันนี้มัน buff เยอะเกินไปแล้วนะจริงๆ คือ Blade Blade Dance มันลงทวีปใหม่ได้อยู่แล้วอะแล้วแบบมันเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือลงง่ายกว่าเดิมคือโคตรโดนใจสายเล่น Blade Dance เลยอะแล้วก็ไอ้สกิล Purest Strike ได้จำนวน combo เพิ่มขึ้น ระยะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหนี่มันเยอะกว่าบูไออีกนะ <laughs> โอเค อ่า แล้วก็ความแรงเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห enhance the effect of attracting monster at the same time อะไรเนี่ย effect of attracting monster น่าจะเป็นทำให้ดูดมอนด้วยมั้งเนี่ย attracting มันคือการนำ monster เข้ามาใกล้ๆ ก็คงจะดูดมอนด้วยผมเดานะ ก็ skill นี้ได้ damage เพิ่มขึ้นสูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม โอเค อันนี้ก็หมดไปแล้วกับอาชีพ BladeDance ต่อไปก็เป็นของคลาสนี้แล้วกัน Valkyrie ก็ Valkyrie Flamethrower ในระหว่างที่ใช้งาน จะได้รับ damage น้อยลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถใช้ได้ใน พี วี พี แล้วก็ความแรงจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อุ้ยอันนี้ถือว่าดีนะ คือแบบต่อใครใครที่มีแบบ skill Flamethrower ใช่ไหมมันออกมันแยกออกมันจะพุ่งมาเป็นทางหนึ่งก่อนแล้วก็แยกเพิ่มมาอีก สาม ทางใช่ป่ะ อีก สอง ทางกลายเป็น สาม ทาง แล้วก็บนพื้นก็จะมีไฟด้วยเฮ้ยแล้วแบบโหมันเพิ่มความแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ใช่ย่อยเลยนะ Shooting Ray Shooting Ray ผมจำไม่ได้มัน skill อะไรวะ เอาเป็นว่า โอเค skill นี้นะ ระหว่างที่ใช้ skill จะได้รับ damage น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถใช้ได้ใน พี วี พี แล้วก็ลด cooldown จาก ห้าสิบ วินาทีเป็น สี่สิบ วินาทีโอ้หายไป สิบ วิ เยอะนะ แล้วก็ผลของ book ตอนที่ใช้ skill นี้ได้เพิ่ม Attack มันมันเพิ่มโจมตีเยอะจังวะ เพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดอ่ะต่อไป skill Gale Shot ระหว่างที่ใช้ skill นี้ได้รับโจมตีน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน พี วี พี ไม่สามารถใช้ได้ แล้วก็ได้รับความแรงเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะถือว่าแหลมเลยนะ Anti Gravity เออ มันเป็น skill ที่ตกในติมป่ะ ผมไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้ละ ก็คือเป็น skill โดม อันนี้ยิงโดมออกไป แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกเพิ่มพลังป้องกันให้กับเพื่อน ไอเอฟเฟกที่เพิ่มพลังป้องกันให้กับเพื่อน เป็นได้รับ damage น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์อุ้ยอันนี้ดีกว่าเยอะเลยนะ ก็คือจากปกติใช่ไหมสมมุติว่าเราแบบกันสักแสนหนึ่งเราเพิ่มเป็นแสนสามใช่ไหม แต่เราก็ยังโดน monster ตีแบบทีเดียวตาย แต่โดมมันเนี้ย จากที่เราจะทีเดียวตาย มันก็จะหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเราจะอยู่รอดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วมีผลนานถึง สิบ วินาที แล้วก็ทำให้ดูดมอนแรงขึ้นเหรอ อู้อุ้ยดีนะเนี่ย แล้วก็เพิ่มจำนวนเอ่อฮิตเข้าไปอีก โอ้ นี่ยังจะเพิ่มอีกอะ Gravity Cannon เป็น skill ที่แบบเป็นยิงสีชมพูเนาะที่แบบอ่ายิงไปปุ๊บแล้วลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูอ่ะ อันนี้มันเขียนไว้ว่ามันเพิ่มอะไรเนี่ย cause สามสิบเปอร์เซ็นต์ defense to the target หา physical defense to target น่าจะเป็นทำให้อะไรเนี่ย ได้รับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์จากพลังป้องกันเหรอ ป้องกันของเราอะยังไงอะอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ใครที่เล่นอยู่คือแบบคอมเมนต์บอกก็ดีเหมือนกันนะ ผมก็ผมก็แบบอยากรู้แบบให้มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะแล้วก็อันนี้อะไรเพิ่มเข้าไปอีก ลดพลังต้านเวทลงหืมลดต้านเวทอะไอ้นี่มันเป็นสายกายเป็นลดต้านเวทเขาทำไมอะหรือว่าลดเผื่อสายเวทอะแล้วก็อะไรอะดูดมอนเพิ่มไม่เดี๋ยวก่อนนะไอ้ skill นี้รู้สึกว่าเวลาโดนมอนมันจะไม่ได้ดูดมอนนะ มันจะอยู่เฉยๆ แล้วก็ตุ้มกระเด็นเอฟเฟกของ Gravity Ball จะเปลี่ยนไปหลังจากที่ได้เป็นใส่ skill book สีน้ำเงินกับ book สีฟ้า และได้จำนวน combo เพิ่มขึ้นโอ้ถือว่าดีเหมือนกัน อ่า multi target shoot อ่า during skill cast state reduce self damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ที่ใช้ skill นี้ก็ได้รับ damage น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีผลใน พี วี พี เหมือนกัน Divine Enchant skill Mickey Mouse ลด cooldown จาก เก้าสิบ วิเป็น หกสิบ วิ โอเค ใช้ได้ and duration will be increased from forty to sixty โอ้แล้วอยู่ได้นานขึ้นด้วยนะ จาก สี่สิบ วินาทีเป็น หกสิบ วินาทีก็คือเรียกขึ้นมาพอหมดแล้วใช้ได้ต่อเลย แรมอยู่นะ แล้วก็อันต่อไปเพิ่ม buff โจมตีกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้ากด skill Divine Enchant ก็ได้โจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์และ skill ต่อไปคือ Hawk Eye ใน ห้า วินาทีหลังจากใช้ skill ได้รับพลังโจมตี อ่า ไม่ใช่ได้รับพลังโจมตีสิ จะโดน damage น้อยลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีผลใน พี วี พี ทำไมมันไม่ทำเป็นสีแดงวันนั้นอื่นๆวะ ผมก็นึกว่ามันจะใช้ใน พี วี พี ได้เว้ย แล้วก็ต่อไปก็ Laser Cannon ในระหว่างที่กำลังชาร์จอยู่ จะได้รับความความเสียหายน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีผลใน พี วี พี เช่นกัน แล้วก็เพิ่ม damage ขึ้นไปเป็น สามสิบห้า สี่สิบห้า หกสิบ และ ร้อย สูงสุดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Moving Shot Moving Shot นี่ skill ไหนวะ ใช่ไอ้ skill วิ่งวิ่งที่มันระเบิดตามทางปะหรือว่าเป็น skill แบบตีธรรมดา ที่แบบเดินเดินอยู่ใช่ไหมแล้วกดคลิกซ้ายหรือคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นลูกตอร์ปิโดลอยไป อันนั้นผมก็ไม่รู้นะ ผมเดาๆสุ่มๆเอา คือ moving shot skill cooldown จาก หนึ่งจุดห้า วินาทีเป็น หนึ่ง วินาที อู้เร็วขึ้นมาต้องเยอะนั่นน่ะ หายไปต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ความแรงจะเพิ่มขึ้นเหรอ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหเฮ้ยคือแบบมัน buff เพิ่มแต่ละอย่างนี่คือใช้ได้เลยนะ ใครที่เป็นสาวกสายนี้คือแบบสบายเลยอะ Holding shot skill cooldown ลดลงจาก สิบ วินาทีเป็น หก วินาที หายไป สี่ วิ ไม่ใช่ย่อย แล้ว Break Spin เปลี่ยนจาก ยี่สิบ วิเป็น สิบสอง วิ อันนี้ก็ใช้เล่นนะ หายไปเยอะนะ แล้ว skill ต่อมาก็เป็น skill Air Target Shoot ก็ไอ้ skill ที่กระโดดขึ้นไปแล้วก็ยิงออกมาแบบเยอะๆ ที่มันจะแบบพอกระโดดกระโดดขึ้นฟ้าใช่ไหมไอ้ skill นี้มันเป็นกระโดดขึ้นฟ้าปุ๊บ มันก็จะมีวงบนพื้น แล้วเราก็ยิงจึ๊บก่อนทีนึงหรือสองทีนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ เสร็จแล้วมันก็จะมีแบบตอร์ปิโดแบบมากมายพุ่งออกมาเว้ยแต่ถ้าผมไม่ใช่นี่หน้าแตกเหมือนกันนะ skill เนี้ย skill book อ่ามีมี book ด้วย เป็น skill ที่ดีเหมือนกัน เปลี่ยนจาก cooldown สิบห้า วินาทีเป็น สิบ วินาที เอ้ย แล้วมัน cooldown อย่างเงี้ย คือแบบบินขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนยอดไอ้พีระมิดได้เลยของทวีปห้าก็น่าจะหมดแล้วเนาะ มีสองสายแล้ว แล้วมันมีอีกสายหนึ่งปะอืม เห็นก็มีแค่สองสายละ เป็น BladeDance กับปืนใหญ่ ก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับ ถ้าใครที่มีปัญหาสงสัยอะไรอีก ถามมาได้ เดี๋ยวผมจะพยายามศึกษาหาข้อมูลแล้วเอามาบอกละกันเนาะ ขอบคุณมากที่รับฟังแล้วก็ เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย โอ้ แล้วผมขอ add เสริมอีกสักอย่างเว้ย มันมีเนี่ยตัวสัตว์เลี้ยงเข้ามา มันแจกฟรีให้ตัวหนึ่งก็ คือใครที่ใครที่ login ช้าๆนะ ผมขอไป login ในตัวที่แบบเราไม่มีใช้ก็ได้ เฮ้ย ตัวนี้มันให้มาแบบ มันคือตัว benefit ที่อยู่ในวิดีโอปะ ผมจะไม่ผิด เห็นพี่เขาบอกมาอีกทีเหมือนกันก็เนี่ยนะ ตัวนี้น่ารักดีเดี๋ยวผมขอขอเอามาใช้ดูกัน ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ วี วี ไอ พี ไหม มันจะมีคนตั้งไว้แล้วดิ อ่า ตั้งได้ โอเคนะฮะ มันก็เป็นหน้าตา เดี๋ยวผมขอดูหน้าตา เอ้ย มันมาไม่มาเป็นหินนะ มันมางี้เลย ได้เลือดอ่ะ เลเวลก็ได้ตันสูงสุดแค่นี้ งั้นก็ลองเรียกมาดูนะฮะ นี่เป็นตัวแบบนี้ โอ้ ถือกล่องของขวัญน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ โอเคก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก บ๊ายบาย